สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุนะคะสำหรับ ประกันอุบัติเหตุนะคะ บริษัทประกันจะไม่ให้ความคุ้มครองใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ในกรณีที่ผู้เอาประกันหรือว่าคนที่ทำประกันอุบัติเหตุนะคะ ไป ก่อม็อบไปก่อการจราจลแบบนั้นนะคะ เป็นข้อยกเว้นที่ชัดเจนเลยนะคะ ไม่ว่า ประกันอุบัติเหตุแต่ละบริษัทหรือว่าแต่ละกรมธรรม์ของ ผู้เอาประกันที่ทำนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ บางคนอาจจะเลือกแค่ทำที่ได้ความคุ้มครองกรณีเสียชีวิตอย่างเดียว แบบนี้เบี้ยประกันก็จะถูกหน่อยนะคะ หรือว่า บางคนก็อาจจะเลือกเป็นแบบมีความคุ้มครองชีวิตด้วยนะคะ ก็จะจ่ายกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มีค่ารักษานะคะต่อครั้งอาจจะ 20,000 100,000 แล้วแต่เบี้ยประกันแล้วก็ความคุ้มครองแต่ละคนที่จะเลือกนะคะสำหรับความคุ้มครองที่มีค่ารักษาพยาบาลนี้นะคะ ลูกค้าจะได้บัตร1ใบค่ะ ในกรณีที่มีอุบัติเหตุนะคะ ก็ถือบัตรใบนี้นะคะ เป็นเหมือนเครดิตในการรักษาพยาบาลของเราเลยนะคะ เข้าไปที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ รับการรักษา ถ้าสมมุติเรามีความคุ้มครองอยู่ที่วงเงินนะคะ อยู่ที่ 100,000 บาท เรารักษาไม่เกิน 100,000 บาท ก็เราไม่ต้องจ่ายส่วนต่างนะคะ ก็ เดี๋ยวบริษัทประกันนะคะ เดี๋ยวโรงพยาบาลนะคะ จะแฟกซ์ใบเสร็จมาให้กับบริษัทประกัน แล้วก็ลูกค้าก็ออกโรงพยาบาลมาแบบสบายๆเลยนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเลือกความคุ้มครองที่มีเงินชดเชยรายได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดเลือกแบบที่มีเงินชดเชยรายได้ตัวนี้นะคะ จะต้องเป็นแบบที่นอนโรงพยาบาลหรือว่าแอดมิดนะคะ สมมุติว่าเราทำไว้วันละ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็เรามีการผ่าตัดจนได้นอนนะคะ นอน 5 คืนก็จะได้ เงินชดเชยนะคะ อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ หรือว่าบางกรมธรรม์นะคะ อาจจะมีความคุ้มครอง กรณีจ่ายการทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวรนะคะ คือเป็นอาการที่พิการจนไม่สามารถหายขาดนั่นเองนะคะ ในส่วนนี้นะคะ บริษัทประกันเนี่ยเขาจะดูอวัยวะทั้งหมด 6 ส่วนนะคะ ก็จะมีตา 2 แล้วก็แขนอีก 2 รวมเป็น 4 นะคะ แล้วก็ ขาอีก 2 รวมเป็น 6 นะคะ ถ้าเกิดกรณีที่สูญเสียอวัยวะ 2 ใน 6 ส่วนนี้ อาจจะเป็นตา 2 ข้าง หรือว่าตาข้างนึง แขนข้างนึง หรือว่าขาทั้ง2ข้างก็ได้นะคะ แต่ว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์จากคุณหมอมานะคะว่าเป็นเลยระยะเวลา 6 เดือน คือไม่สามารถหายขาดได้ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายตัวเองได้นะคะ ไม่สามารถประกอบกิจวัตรประจำวันด้วยตัวเองได้ ก็จะได้เงินก้อนนะคะ ตามความคุ้มครองของกรมธรรม์นั้นๆนะคะ สมมุติว่าในกรมธรรม์นั้นนะคะ ระบุไว้ว่า หากมีอาการทุพพลภาพสิ้นเชิงถาวร จะได้เงิน ทุนประกัน 1 ล้านบาท เราก็จะได้ 1 ล้านบาทตรงนั้นนะคะ อันนี้คือความคุ้มครองคร่าวๆ ในส่วนของประกันอุบัติเหตุนะคะอาจจะเป็นแบบปีต่อปีหรือว่าอาจจะเป็นแบบที่พ่วงกับกรมธรรม์หลักใหญ่พ่วงกับประกันสุขภาพก็ได้นะคะแต่ที่สำคัญที่จะบอกวันนี้ก็คือความคุ้มครองทั้งหมดนะคะที่ทำประกันอุบัติเหตุเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าเราไปก่อการจราจลนะคะไปม็อบนะคะบริษัทประกันจะไม่ให้ความคุ้มครองทั้งหมดเลยเพราะว่าเป็นข้อยกเว้นที่ชัดเจนของการทำประกันอุบัติเหตุนะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าต้องการความสมบูรณ์ของประกันอุบัติเหตุที่ทำไว้นะคะมีม็อบมีการก่อการจราจลอย่าไปนะคะบริษัทประกันจะไม่ให้ความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุค่ะ